สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 ตั้งอยู่เลขที่ 189 หมู่ 3 ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ มีหน่วยงานในสังกัด 6 หน่วยงาน ได้แก่ กลุ่มอำนวยการและแผนงาน สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเชียงใหม่ สาขานครสวรรค์ สาขาเชียงราย สาขาพิษณุโลก และสาขาแพร่ ขอสรุปผลการจัดกิจกรรมองค์กรคุณธรรมที่ได้ประกาศเจตนารมณ์ และจัดทำแผนส่งเสริมพัฒนาองค์กรคุณธรรมประจำปีงบประมาณ 2567 1. ด้านวินัย กิจกรรมสวมผ้าไทยใส่ผ้าถิ่น มีการดำเนินการดังนี้ บุคลากรสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองตามความเหมาะสมของท้องถิ่นสัปดาห์ละ 1 วัน และมีการถ่ายภาพรายงานในกลุ่มไลน์ของจพ.1 โดยมีผลสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมาย ความสำเร็จคิดเป็นร้อยละ 98 ปัญหาอุปสรรคที่พบคือ เจ้าหน้าที่ออกไปปฏิบัติราชการนอกสถานที่ตั้งสำนักงาน ทำให้ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมครบทุกสัปดาห์ และบุคลากรในหน่วยงาน มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปที่ดีขึ้น 2. ด้านพอเพียง กิจกรรมพอเพียงเลี้ยงชีพมีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ โดยทุกหน่วยงานเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินกิจกรรมตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ ซึ่งกลุ่มอำนวยการและแผนงานดำเนินการทำน้ำยาล้างจานสูตรมะกรูด และหน่วยงานอื่นทำกิจกรรมการเกษตร เช่น ปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงไก่ไข่ โดยมีการรายงานผลมายังสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 เป็นประจำทุกเดือน และมีผลสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมายคิดเป็นร้อยละ 100 ปัญหาอุปสรรคช่วงดำเนินกิจกรรมมีอากาศร้อนส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืชผัก 2. แมลงต่างๆ มากัดกินพืชผักสวนครัวและวัชพืชขึ้นจำนวนมาก วิธีแก้ไขใช้น้ำยากำจัดวัชพืชที่ทำจากสมุนไพรไม่ใช้สารเคมี และบุคลากรในหน่วยงานมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น 3. ด้านสุจริต กิจกรรม No Gift Policy ขั้นตอนการดำเนินการ 1. หน่วยงานประกาศนโยบายไม่รับของขวัญประกาศลงในเว็บไซต์ของหน่วยงานภายในวันที่ 31 มกราคม 2567 2. ติดประกาศนโยบาย ป้ายนโยบาย ไว้หน้าและภายในสำนักงานบริเวณที่เห็นได้ชัด 3. จัดประชุมชี้แจงให้เจ้าหน้าที่ทุกคนรับทราบ และรายงานผลลงเว็บไซต์ของหน่วยงานภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 4. แสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริตและเผยแพร่ลงในเว็บไซต์ของหน่วยงานภายในเดือนมีนา 2567 โดยผลสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมาย ความสำเร็จคิดเป็นร้อยละ 100 บุคลากรในหน่วยงานมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น 4. ด้านจิตอาสา กิจกรรมเจ้าท่าจิตอาสา ขั้นตอนการดำเนินการทุกหน่วยงานดำเนินกิจกรรมจิตอาสานอกพื้นที่ตั้งหน่วยงานจำนวน 1 ครั้งภายในเดือนเมษายน 2567 และทุกหน่วยงานทำความสะอาดสำนักงานเดือนละครั้ง พร้อมรายงานผลมายังสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 เป็นประจำทุกเดือน โดยมีผลสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมายคิดเป็น100%และปัญหาอุปสรรคที่พบ 1. เจ้าหน้าที่อาจมีภาระงานที่ยุ่ง จึงไม่มีเวลาว่างเพียงพอที่จะเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา 2. เจ้าหน้าที่อาจไม่ทราบถึงประโยชน์ของการทำจิตอาสา หรืออาจไม่รู้สึกมีแรงจูงใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรม และบุคลากรในหน่วยงาน ซึ่งมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น 5. ด้านกตัญญู กิจกรรมสักการะบูชาผู้มีคุณูปการ ขั้นตอนการดำเนินงาน ให้เจ้าหน้าที่ในสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 ไปเข้าร่วมสักการะบูชาผู้มีคุณูปการในพื้นที่ เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูและระลึกพระคุณด้วยความเคารพนอบน้อม โดยมีผลสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมาย100%และบุคลากรภายในหน่วยงาน มีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 ได้คัดเลือกและจัดกิจกรรมประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลและหน่วยงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างที่ดี ดังนี้ มอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติหน่วยงานดีเด่นกิจกรรมพอเพียงเลี้ยงชีพจำนวน 1 หน่วยงาน และหน่วยงานดีเด่นส่งเสริมกิจกรรมตามแผนจำนวน 6 หน่วยงาน ให้แก่บุคคลดีเด่นกิจกรรมสวมผ้าไทยใส่ผ้าถิ่นจำนวน 6 คน และผู้ผ่านกิจกรรม 49 คน มีการประชาสัมพันธ์ประกาศเชิดชูเกียรติผ่านทางเว็บไซต์ของหน่วยงาน ช่องทาง YouTube และ TikTok จบการนำเสนอ ขอบคุณครับ